สรุปในเรื่องฉบับสมบูรณ์ของ The Mimic Chapter ที่ 1 เกือบสมบูรณ์นะ เพราะว่าผมก็เล่าแบบย่อแล้วกัน เพราะว่าอะไรหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะผม ก็เล่นอย่างเดียวแล้วก็ด่าผีอย่างเดียวครับผม โอเค วันนี้ผมจะมาสรุปในเรื่องของทุกตัวละครใน Chapter ที่ 1 โอเค ไปเลยดีกว่า ตัวละครเอกอย่างยาสุมาซาชิเกะเขาต้องการหาเพื่อนของเขาที่หายตัวไปในโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งผมอ่านชื่อโรงเรียนไม่ออกก็ไปอ่านกันเองแล้วกัน โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆมากมายครับผมทั้งคราบเลือดที่เขียนคำว่า Help และยาสุเนี่ยต้องการจะผ่านโรงยิมไป ยาสุก็เลยเดินเดินตามทางไปเรื่อยๆ ตามรอยเลือดไปเรื่อยๆ จนพบกับห้องที่เก็บกุญแจเขาไว้ ในห้องนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยยันและเลือดมากมาย ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมาจากไหน หลังจากนั้นเนี่ยตัวเอกของเราก็เดินตรงไปเรื่อยๆ จนพบกับต้นซากุระต้นหนึ่งที่มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ ต้นนี้เนี่ยมีรูปสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดตัวหนึ่งแปะอยู่ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ยาสุต้องการที่จะเดินลงไปในห้องใต้ดิน ซึ่งต้องหากุญแจ ยาสุได้เจอกุญแจในห้องหนึ่งและได้พบกับเฮียจิ เฮียจิเป็นเด็กผู้หญิงที่มีความสูงประมาณ 2.5 เมตร หรือประมาณ 250 เซนติเมตรครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่สูงมาก ซึ่งเฮียจิได้รับแรงบันดาลใจมาจากฮาจิชาคุซามะครับผม หลายคนก็อาจจะรู้จักกันดีครับผม โดยเฮียจิเป็นใครเนี่ย เราคำตอบจะถูกเฉลยใน game mode The Witch Trial แล้วก็ chapter ที่3ครับผม หรือถ้าใครอยากรู้เนื้อเรื่องตอนนี้เลยแบบไม่ต้องรอผมสรุปเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าผมได้ผมเคยสรุปประวัติของไอเด็กคนนี้ไว้แล้วผม ซึ่งถ้าใครไปดูเนี่ยจะรู้ว่ามันบรรลัยมากผม โอเค ไปต่อดีกว่า ด้วยยาสูเนี่ยได้เดินลงมาในห้องใต้ดินแล้วพบกับทางน้ำซึ่งทางน้ำเนี่ยไปต่อในเมือง ซึ่งในเมืองเนี่ยมีบรรยากาศค่อนข้างที่จะน่ากลัวบวกเพลงที่แม่งน่ากลัวชิบหาย ไม่เชื่อลองฟังดูดิ หลังจากเดินผ่านเมืองนี้เนี่ยจะเป็นเขาวงกตซึ่งเขาวงกตเนี่ยมีเฮียจิเฝ้าอยู่ เฮียจิจะไม่ได้เป็นมิตรอีกต่อไปแล้ว เธอจะไล่ฆ่าเราอย่างโหดเหี้ยมโหดหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะมันแค่จับเรายกขึ้นมา โอเค ง่ายๆเลยคือ เดินไปทางซ้าย กลับมาทางขวา เดินตรงไป หันมุม 45 องศา รอเฮียจิ 20 วิ แล้วก็เดินตรงไปที่ประตู จบ easy หลังจากนั้นยาสุจะได้ปรากฏตัวมาหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นทางเข้าหมู่บ้าน สวยงามมากครับผมยอมรับว่าฉากนี้สวยงามมาก ระหว่างทางเนี่ยยาสุได้พบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือดนตรีบิวะ ซึ่งเด็กคนนี้มีชื่อว่าบิวากิครับผม ซึ่งบิวากิเป็นใครเนี่ยคำตอบจะเฉลยใน chapter ที่ 3 ครับผม โอเค โดยบิวากิเนี่ยมาเหมือนได้มาขวางเราแล้วอยู่ดีๆก็หายตัวไปครับผม แล้วเราก็จะไปเจอกับชาวนาคนหนึ่งซึ่งเขาบอกเราว่าอยู่มา 8 ปีแล้วนะ ออกสักทีสิเฮ้ย โอเค ระวังตัวด้วยแล้วกัน คือพี่ชายของฉันเนี่ยเขาไปในเมืองแล้วเขาก็ไม่กลับมาอีกเลยอะตายแล้วมั้ง ฉันไม่รู้ว่าฉันจะอยู่ในที่นี้ได้อีกนานแค่ไหนอ่ะ เพราะว่าเธอมองเราอยู่ตลอดเลย และเธอก็ฟังที่เราพูดอยู่ด้วย มีฮาคีสังเกตเหรอวะ ถ้าคุณเห็นเด็กเล่นดนตรีบีวะเนี่ย ถือว่ามันสายเกินไปแล้ว ท่านผู้ชมรู้อะไรไหมครับ ไอชาวนาเนี่ยตายแล้วนะครับเขาไม่มีชีวิตอยู่แล้ว สิ่งที่เราคุยนี่คือผีครับผม เรากำลังคุยกับผีอยู่นั่นเองครับผม ยาสูมึงอัปเกรดไปขั้นเลยนะ โอเค ช่างมันเถอะ ยาสูเนี่ยจะได้เผชิญหน้ากับผีตัวหนึ่งชื่อว่าชิซูชิซูจะเป็นรูปปั้น ซึ่งเป็นรูปปั้นที่ทำเหมือนจะอยู่นิ่งๆ แต่ความจริงแล้วมันมีชีวิตแค่บางตัวนะ โดยชิยาสูได้เดินฝ่าไอ้พวกไอชิซูจำนวนมหาศาลไป จนไปเจอกับทางเข้าบ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นทางเข้าบ้านของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคำตอบจะไปถูกเฉลยใน chapter ที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โดยเธอจะเฝ้ามองยาสูจากบนหน้าต่างครับผม หลังจากที่เดินเข้าไปใกล้เนี่ยเธอจะหายไป ยาสูได้เข้าไปในบ้านหลังนั้น แล้วพบกับชั้นใต้ดิน ในชั้นใต้ดินมีประตูแห่งหนึ่งซึ่งพายาสุไปโผล่ในโรงแรม ซึ่งในหัวผมคือได้ยังไง มึงอยู่นี่มึงไปโรงแรมได้ไงคำตอบนี้เนี่ยจะถูกเฉลยใน chapter ที่2ครับผม ก็อดใจรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมทำโอเคช่างมันเถอะ โดยยาสุจะได้พบกับแฮมเบอร์เกอร์ชีสซึ่งอย่าไปคุยกับมันเลยไอเวนเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ ช่างมันเถอะ หลังจากนั้นยาสุจะได้พบกับอีเด็กเปรตบิวากิครั้งหนึ่งซึ่งยาสุถึงกับบอกว่า easy เพราะอีเด็กนี่แม่งผ่านง่ายเกิน หลังจากผ่านอีเด็กเปรตวิวากิมาได้เนี่ยยาสุจะได้มาพบกับแผนที่อันหนึ่งซึ่งจะเป็นแผนที่ไปยังทางออกของโรงแรมนี้ ยาสุได้ใช้ความจำในสมองประมาณ 34,000 ล้านเซลล์ในการประมวลผล และได้ไปเจอกับคุริโกะซึ่งยาสุใช้ step หลบแบบเหมือนใน Blox Fruits กด skill R เพื่อกดโซแล้วก็หนีไปอย่างง่ายดายแล้วก็ได้เจอกับเคอร์ที่อัปเกรดขั้นในการคลานบนเพดานแล้วก็ไล่ตามแต่ก็ทำไม่ได้เพราะยาสุมัน runner god เกิน
มัน runner ตรงไหนวะกูเห็นมันแคมป์อยู่ในพุ่มเนี่ย
หลังจากยาสุโชว์ step runner เสร็จแล้วเนี่ย ยาสุจะไปพบกับทางเข้าพระราชวังแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Imperial Palace และ chapter ที่ 1 ก็จบลงเพียงเท่านี้ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของ chapter ที่ 1 ซึ่ง chapter ที่ 2 จะมาในวันพรุ่งนี้ผมจะรีบทำเลยเพราะว่าผมมองว่าผมอัพคลิปไม่ถี่เลยผมอัพคลิปอย่างช้าเลยนะ ถ้าช้าอย่างนี้เนี่ยกูจะไปถึง 50,000 ได้ยังไงผมโอเค เพราะฉะนั้นผมจะอัพคลิปพรุ่งนี้ผมสัญญาผมอัพแน่นอนนะผมเป็นเกี่ยวประวัติเกี่ยวกับ chapter 2 ต่อให้คลิปนี้จะมียอดตอบรับเป็นยังไง ผมก็จะทำนะผมโอเค ก็ขอขอบคุณที่ดูนะครับผมเพราะว่าช่องผมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีใครดูแล้วก็ไม่ค่อยมีใครอยากดูแล้วก็ดูไปทำไมด้วยนะผมโอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะผมประสบความสำเร็จอย่าล้มเหลวแบบผมแล้วก็ถ้าล้มเหลวเนี่ยก็ลุกขึ้นมาใหม่นะผมไม่จำเป็นต้องล้มอยู่ตรงนั้น ทุกคนพร้อมจะให้กำลังใจคุณเสมอผมโอเค ผมไปละบาย